ข้อยฮักเจ้าเด้อ
สวัสดีครับ โชติ ชื่อแท้ชื่อธนาโชติ พิมพ์สำราญครับ รับบทเป็นโต้งครับ โต้งเป็นเด็กเกเรใจร้อนใจถึงครับ แต่รักเดียวใจเดียวครับ บ่คือครับ ตัวแท้เป็นคนเรียบร้อยครับ สงบเสงี่ยม มักนิสัยพลอยครับ เป็นคนสู้ชีวิตเลี้ยงดูครอบครัว รู้จักความดีครับ ผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราไข่ดาวที่สุดครับ ผัดพริกแกงก็แซ่บครับ อยากไปเที่ยวดูไบครับ แต่บ่มีเงินครับ
ไปเบิ่งหยังดูไบ
เบิ่งฝรั่งครับ บ่แม่นครับ มักแบบการแต่งตัวครับ คือจั่งผ้าขาวม้าสีแดงๆนะครับ คลุมหัวครับ โยนระเบิดใส่ครับ <laughs> ไม่ใจแล้ว
ข้อเดียวเลยเด้
ขอให้ชีวิตมีความสุข ครอบครัวมีความสุข ส่ำนี้แหละครับ ขอให้ได้ไปดูไบ ฝากผลงานซีรีส์มัธยมบ้านเฮาแหน่เด้อครับ ผมหน้าใหม่ครับ ผมเพิ่งมา เพิ่นอุตส่าห์มอบโอกาสให้ครับ เต็มที่กับซีรีส์นี้อยู่ครับ ติดตามได้เด้อครับ
ข้อยฮักเจ้าเด้อ